สวัสดีครับอยู่กับรายการ โอมโก Channel โอเควัสกาย เราเข้าห้องนี้ โอเค หนึ่ง ติดใช่ไหม เดี๋ยวไม่ติดอีกควีนจ้ะ เดี๋ยวไม่ติดอีกคราวนี้โอ้โหเหนื่อยเลยนะ ไปเล่นเกมนี้ดีกว่า เพราะเมื่อกี้อัดไปแล้วโคตรเหนื่อยเลย ขนาดแค่เกมเหนื่อยเลยอะ ผมเป็นคนไม่ค่อยมีแรงไม่มี เดี๋ยวลองไป ซุปเปอร์สตาร์โดดเด่นบนท้องฟ้า ดูแล้วนะครับ4 ทุ่ม ใช่ปะ4 4 ทุ่มไปแล้ว แม่ โอ้ย เราก็มาเที่ยวดู แนวชาวบ้านดีกว่า อันนี้ผมขอดูแนวที่ผมแบบ ปลื้มใจนะครับ มีไม้วะ โอ้ยพรุ่งนี้แม่ง หัวก็เป็นแบบนี้ไปทีละคนทีละคนได้เหนื่อยตายเลย นี่ โอ้ย นี่นะครับ คนแรก คนนี้เป็นคนที่ผมภูมิใจ คุณกาย Channel นะครับ จะยกตัวอย่างแค่นะ เขาจะแบบถ่ายได้สนุกมากเลยผมติดใจอะครับ โอเคครับ นี่ โอ้ย What the fuck ใครเสียงอะไรก็คือพวกเราคุยกันนะครับ มันนานจังวะ โอ้ยนาน นี่ นานว่ะ
ค่าความสงสัยเราจะแดงแปรดเลยนะฮะเนี่ย
ดีครับ
แดงแปรดเลยทีเดียวเชียวอ่ะเคาะก๊อกก๊อกก๊อก มีมารยาทเหมือนเดิม
มันเป็นเสียงโอ้ยถูก
เป้าละ
ทีนี้วิดีโออาจจะแค่นะครับพอดีกำลังลงอยู่หมด
เรียบร้อยแล้ว
แต่ก็ไม่รู้จะห้องอยู่ ก็เลยจะรอเวลา
เหมือนเราจะไปออกจากเมืองนี้เหรอ โอเคลุงของผมมาริโออยู่ที่เมืองอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
ได้
เนี่ยตอนนี้เรากำลังโดนประกาศจับอยู่
โอเค คน ต่อไปคนนี้ไม่แนะนำ คนไหนดี ส้นตีนทีวี นี่ เอาไปไม่ใช่เหรอ แป๊บ อ๋อ เข้าใจแล้ว ยกตัวอย่าง นี่ นี่คือ
Now you're going to die.
นะครับ มัน
Hey, what's going on guys นะครับก็ต้องสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาเปิด
เห็นไหมครับ
เซิร์ฟ Minecraft 1.5 กันเบยนะ
สุดยอด
ครับก่อนอื่นนะครับเรามาลง
หยุด
ตัวเกม Minecraft 1.5 กันก่อนนะครับโอ้โหลง
โอ้โห
แม่งเบยครับโอ้โหมันมากมันรันเน็กเน็กแล้วก็มาเลือกที่ SKV นะครับแล้วก็เน็ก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 ไปไม่ให้หมดแล้วก็ยกเลิกนะครับทุยนะครับ โอเคครับเราลงตัวเกมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาดูที่โค้ดกันต่อเบยนะครับโค้ดก็จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกัน แบบที่ 1 ก็จะเป็นแบบ 32 บิตนะฮะก็เป็นแบบธรรมดาเรานี่เลยครับแล้วก็โค้ดแบบ
เอาง่ายๆเขาจะไม่นั่นนะครับนี่ด้านล่างนี้เลย สถานเองนะครับผมไม่ใส่ลิงก์แต่ละฮะโอเค ก็จะไป อันนี้คนนี้ขอเลือก ขอโทษนะครับฝึกแฟนคลับของคนนั้นหรือ เจ้าของคลิปรีวิวครับ ไม่พูดดีกว่าคุณเอ็มครับ อูพีกิติพลนั่นเองโอเค มา ไว้มา วี ชินจัง น่ารักจังเลยชินจัง เด็กชินไข่ เฮ้ยนอน ย้อนกลับไม่ เฮ้ยดูดิ บุคคลถ่ายนี่วีพีดิพร วีพีเอ็ม เอ็มเอมังกี้ เอ็มเอมังกี้เรคคอร์ด เดี๋ยวผมชื่อ เอมังกี้มอดชแนลโอเค นี่ ตืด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 
สวัสดีกันด้วยนะครับ
ตืด
ขอต้อนรับสู่เกมเศรษฐีออนไลน์นะครับ ก็วันนี้เราก็มาลองเล่นเกมที่ว่ามัน Open Beta มันใหม่นะครับ ก็
โอเค
น่าจะหลายวันแล้วแหละนะครับ แต่ผมไม่รู้นะครับ
โอเคเดี๋ยวดู นิดหนึ่ง
เพิ่งมาเห็นก็เลยมาเล่นกันเลยดีกว่า เพิ่งสร้างนะครับ ตัวละครเนี่ยเพิ่งสร้างมันมา นะครับ โอเคมาเรามาเล่นกันเลยดีกว่า ลิท่องเดี๋ยว แข่งเดียวดีกว่าครับ เราอย่าเพิ่งไปนั่นเลยดีกว่า โอเคเฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อ เป็นของใช่ปะ ไอเทม อ๋อ โอเค โอเค มีการ์ดด้วย
โอเคครับ
อ๋อนี่ก็ตายละ อ๋อ มีผสมกงผสมการ์ดด้วย โอเค ไอเรื่องนั้นทิ้งไว้ก่อนนะครับ
โอ้ยครับสำหรับวันนี้ก็ แค่มาเที่ยวเล่นดู เก็บคนอื่นนะครับโอเคครับขอบคุณครับ